ไอ้ก็ไม่รู้เป็นกระดูกใครเลยนะ วางอยู่นี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่เข้ามารบกวนสถานที่นะครับก็ขอมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนนะครับ หวังว่าจะได้รับโชคนะแม่เนาะ มีกลิ่นอะไรไม่ไม่แน่ใจท่านผู้ชมมันมีกลิ่นบูดบูดเน่าๆอะไรสักอย่าง น่ากลัวเนาะกระดูกเนาะ นี่คือส่องปุ๊บเห็นเลยนะกี้มองไกลๆมาเป็นเลขแปด เลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีสำราญราชบำรุงท่านผู้ชมอยู่ที่อ้อมน้อยท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งนะครับที่มีต้นตะเคียนที่ผมตามมาท่านผู้ชมนะแล้วก็มาขอโชคที่นี่เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูแล้วกันเนาะว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับก็อยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชมอยู่ตรงหน้าผมนี่แหละนะครับเป็นแม่ตะเคียนเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนาะอย่าลืมรอบที่ผ่านมาคลิปเราเข้าค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมเนาะเข้าสองตัวนะครับเจ็ดห้าค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะส่องให้ดูที่นี่นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมไป ท่านผู้ชมนะตรงนี้เราจะส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็จะเป็นเลขตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นเห็นเป็นอยู่ เลขอยู่ตรงนี้นะเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม ตรงปลายนิ้วผมนี่นะ เลขชัดมากเลยท่านผู้ชม เนาะก็เป็นมีแปดมีหนึ่งมีเก้านะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม ส่องปุ๊บเห็นเลยนะเลขหกเลขห้าอยู่ด้านหน้าด้วยนะเห็นไหม เออชัดเลยอะท่านผู้ชม เนาะ มีหกมีห้าด้วยไหม คนเห็นไหมนี่ มันมีมีแปดมีหนึ่งมีเก้าท่านผู้ชมแล้วก็จะมี เลขห้าเลขหกอยู่ด้วยนะ มีเลขห้าเลขหกอยู่ตรงนั้นด้วยท่านผู้ชมตรงนี้มันติดถนนเลยท่านผู้ชมเนาะก็เลยขอโชคให้กับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนกันดูนะครับ สาธุขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนทองนะครับวัดศรีสำราญราชบำรุงนะครับ นี่นะท่านผู้ชม มาตรงนี้ไม่เห็นเลยอ่ะท่านผู้ชม ไม่เห็นอะไรเลย ชี้ไม่ถูกเลยอยู่ตรงไหนเนี่ย นะครับมองไม่เห็นเลย ฮะ ในกล้องเห็นชัดเลยนะท่านผู้ชมนะ ฮะ ตรงไหนล่ะ อ๋อนี่นะท่านผู้ชมเนาะ เลขห้าเลขหกอยู่ตรงนี้นะนี่นี่นี่ เลขห้า เลขหก หรือยังไงนี่ เมื่อกี้เห็นเป็นห้ากับหกนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้จะเห็นเป็น นี่นะกี้เห็นมองไกลๆมาเป็นเลขแปด เลขหนึ่งแล้วก็เลข เมื่อกี้เห็นชัดเลยนะ เห็นไหมท่านผู้ชม เนาะ สาธุแม่ดลบันดาลโชคลาภให้กับ แฟนคลับที่ดูรับชมอยู่เด้อมาเด้อสาธุสาธุ มีโชคมีลาภ ไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เนาะ เมื่อกี้มองเข้ามาแบบว่าชัดเจนในสายตาเลยนะ นะ แปดหนึ่งเก้าท่านผู้ชม แปดหนึ่งนี่เลขเก้านะตัวดำนี่แปดหนึ่งเก้านะ แต่ตัวห้าหกอ่ะเห็นอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ นี่หรือเปล่า อืม เลขห้ากับเลขหกนะครับนี่เลขห้าอันนี้เลขหกวะ ห้ากับหกนะครับเอา แล้วก็นี่เป็นแปดนะครับ ชัดอยู่นะอันนี้เขาขนมาเห็นทางพี่คนที่ดูแลเมื่อกี้นะที่อยู่ด้านหน้านะที่ดูแลเขากวาดกวาดวัดอยู่เขาบอกว่า ย้ายมาจากข้างหน้าไว้ข้างหลังเนาะ เดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นนะมั้ง สาธุ อืม ก็วังเวงอยู่เด้อท่านผู้ชมนี้ อันนี้อยู่ด้วยนะเนี่ย เด้อลุงไม่ได้มารบกวนอะไรเด้อลุงมาขอโชคขอลาภในเด้อแม่เด้อ นะ ด้านข้างก็จะมีการเปิดเพลงโบราณอยู่นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาตรงเนี้ยจุดนี้นะจะบอกเลยนะว่าถ้ามากลางคืนนี้แบบหลอนสุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าด้านด้านหลังผมนะจะเป็นแบบว่าที่เขาทำเป็นที่ อันนี้ศพอะท่านผู้ชมเนาะเป็นน่ากลัวเนาะไม่ได้โยนมาจากข้างบนนั่นแหละ นี่เสียงรถจะดังมากเลยท่านผู้ชมตอนนี้นะ เสียงรถดังมากเลยนะครับ อืม แม่ตะเคียนทองนะครับก็ หวังว่าเราจะได้รับโชคกันนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เห็นแค่จุดตรงนั้นนะที่เดินเข้ามาปุ๊บแล้วสะดุดตาเลยก็คือตรงนั้นเลยนะครับสามตัวเลย นะตอนนี้ก็ยังไม่ ไม่เห็นเลขอะไรเลยนะครับก็เห็นอยู่แค่ตรงนั้นเองท่านผู้ชม ไม่ไม่รู้เป็นกระดูกใครเลยนะ วางอยู่นี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่เข้ามารบกวนสถานที่นะครับก็ขอมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนนะครับ หวังว่าจะได้รับโชคนะแม่เนาะ ใครที่รับชมอยู่ท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับโชคนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเลขตัวไหนที่ชัดเจนกว่าตัวเมื่อกี้นะท่านผู้ชม ตัวเมื่อกี้ชัดที่สุดแล้วนะ นะครับ ชัดสุดแล้วนะตัวเมื่อกี้เนี่ย ก็คือตัวนี้แหละ แต่ดูใกล้ๆมันไม่เป็นแปดเนาะท่านผู้ชมว่าไหม แต่ตอนแรกเห็นเนี่ย ตัวนี้ท่านผู้ชมเนาะ เนี่ย นี่อันนี้แปดอ่ะ มันจะเป็นดำๆนะเงาแปลกๆนี่เลขหนึ่งแล้วตอนนี้จะเป็นเลขเก้านะ เห็นไหมท่านผู้ชม อืม ชัดมากและตรงนี้ไม่รู้ว่า อะไรไม่ไม่แน่ใจท่านผู้ชมมันมีกลิ่นบูดๆเน่าๆอะไรสักอย่างกลัวอยู่นะ อืมเพราะว่ามันอยู่ในโซนที่ว่าน่ากลัวแหละท่านผู้ชม เฮ้ย ตัวนี้มองไปมองมาเหมือนเลข เลขอะไรท่านผู้ชม เหมือนเลขนะ อืม ตัวนี้มันเป็นเลขเลขแปดนะจริงๆแล้วผมมองเป็นเลขแปดท่านผู้ชมเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้าเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเลข เลขห้านะครับกับเลขหกตรงนี้นะ ห้ากับหกเนาะ ชัดมากๆเลยอะ นะ ผมว่ามันชัดสำหรับผมเลยนะ ว่าทุกคนจะเห็นเป็นเลขอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อืม ก็ต้องรอรับชมกันแหละท่านผู้ชมเนาะในวันนี้จะเป็นอย่างไรเนาะ เราพามาขอโชคอยู่ที่วัด ศรีสำราญราชบำรุงนะครับ ก็น่าจะได้รับโชคอยู่นะ วันนี้ก็มาส่องให้ตั้งแต่วันเลยท่านผู้ชมเนาะเพื่อจะได้รับโชคกันนะ โอเคไหมนะครับ อืม เลขมันก็หลายตัวอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าเอาที่เห็นตอนแรกเลยแล้วกันเนาะนี่ครับเลขแปดเลขหนึ่งเลขเก้าแล้วก็มีตรงนี้เป็นห้ากับหกนะครับเลขห้านะครับนี่เลขห้าเลขหกตรงนี้ แปดหนึ่งเก้าโอเคเนาะท่านผู้ชม ได้แล้วนะครับโอเคครับผมไปแล้วนะเพราะอยู่ยิ่งอยู่ก็ยิ่งวังเวงเพราะตอนนี้อยู่คนเดียวท่านผู้ชมไปก่อนละ นะครับ สาธุ ท่านผู้ชมเมื่อกี้เนาะก็ส่องเลขกับขอนไม้ตะเคียนตรงนี้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนาะเลขที่มันได้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มันเป็นเลขที่พอส่องปุ๊บเนี่ยเห็นเลยพอเราเข้าไปจุดเมื่อกี้นะครับไปยืนอยู่ตรงเมื่อกี้เนี่ยผมก็เห็นเลขเลยก็คือแปดหนึ่งเก้านะครับแล้วก็ไปห้าหกเนาะแปดหนึ่งเก้าหรือแปดหนึ่งหกท่านผู้ชมลองเอาไปตัดดูแล้วกันเนาะเพื่อได้รับโชคในคลิปวิดีโอนี้นะฟันวันนี้เราก็มาอยู่ที่อ้อมน้อยนะครับก็เป็นวัดศรีสำราญราช บำรุงนะครับศรีสำราญราชบำรุงชมอยู่นี่ไหม ที่บอกว่าน่ากลัวก็คือตรงนี้ใช่ไหมเขาทำเป็นแบบโซน ให้คน เหมือนว่ามีกระดูกอะที่เป็นคน ชั้นผู้ใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อยู่บริเวณนี้นะ ไปฮะน่ากลัวว่ะ นี่ถ้ามากลางคืนไม่กล้าเข้าไปนะเนี่ย น่ากลัว